ถูกเลข
แม่น
ถูกอาจารย์เนี่ยนะ
เพิ่นลุงผู้เดิมอ่ะคนเก่าแหละ
โอ้ที่ว่าถูกหลายๆล้านนั่นแหละครับ
แต่ว่าท่านลงทุนสองแสนสามแสนมานะแต่ละงวด
เออเออ
เออเพิ่นกายมาเพิ่นถือเลขงวดก่อน
ครับ
เพิ่นก็เลยมาร่วมสร้างปู่องค์ดำน้ำเฮาอีก
เออ
เออบัดนี้งวดนี้เพิ่นมาถืออีก
ถูกถูกเท่าไหร่อาจารย์
ประมาณสามล้าน
โอ
คัน้หักนั่นออกก็ประมาณเดี๋ยวสองล้านกว่า
อืมลุงของอาจารย์ต้อมมานะ
ว่า แม่น
ที่ว่าถูกเยอะๆนะครับเนาะ
แม่นพอลุงล่ะถูกสามงวดแล้วเราถูกเริ่มแต่หลักแสนแสนแปด
ผมจำกันได้ ครับ เออ
สองแสนแล้วก็สิมาล้านสองล้านมาหันมันก็มาสามล้าน
โอ้ โอ้ถือคักถือแน่เลย
เลขวนอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ว่างหันน้องเบลก็ได้หกสี่นี่อันนี้กราฟของน้องเบล
ครับน้องเบลก็เข้า
กล้ามาเฮ็ด เออหกสี่แปดห้าห้าแปด
อื
เออ
ม
เอฟ ซี ปากส้มเชิญโตไปทำพิธีอยู่พุ่นเลย
โอ้
ไปเฮ็ดหยังอาจารย์
เชิญเชิญอาจารย์ไป
แม่นไปลงหน้าเปิดดวงเปิดฝ่ามือ
ทำพิธีอยู่นู่นเลย ครับ
บอกพิกัดแหน่ค่ะ
แล้วก็
เพื่อ เอฟ ซี ตามไป
อ่าอยู่ที่ลานอนันตนาคราชอำเภอปากชม
ครับ
อยู่ใกล้ๆลานเนื้อละเนื้อย่างนี่ล่ะเพิ่นหาสถานที่ให้น่าจะเป็นรีสอร์ท
อ๋อถ้ามาช้ากว่านี้คือไม่ทันอาจารย์เลยเนี่ยอาจารย์จะไปปากชมก่อนใช่ไหมครับนี่
แม่
จะไปวันไหนครับผม
น่าจะเร็วๆนี่แหละ
อื
เดี๋ยวเขาดูดูดูวันก่อนหา
ม
เอฟ ซี หาคณะศรัทธามาลงหน้าหน้าทองหน้าเปิดดวง
ครับเหรียญอะไรครับที่อาจารย์ว่าคือคืออะไรครับผม
อันนี้คือเหรียญนาคาพลิกชีวิต
เหรียญนาคาพลิกชีวิต
อ่า อ่าเป็นเหรียญอ่าที่อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ยกยกขึ้นสูงๆได้ไหม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เก้าสิบเก้ารูปในการพุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุพนม
ครับ
ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
อืม
ผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
นะครับมวลสารต่างๆทำพิธีบวงสรวงประมาณเก้าครั้งหามวลสารอ้อมประเทศ
มีกี่เหรียญครับอาจารย์
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบเหรียญ
ใช่จะหมดแล้ววันนี้ก็กำลังเตรียมส่งอีกอันนี้สามเหรียญเนี่ยเมื่อวานก็
โอ้มี ของมีจำนวนจำกัด
มีจำกัดหมดแล้วก็หมดเลย
เหรียญเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
ครับคนบูชาไปเนี่ยก็ว่าโชคค้าขายอะไรต่างๆนี่ก็เป็นอัศจรรย์อยู่
โอ้ ครับ
ของอาจารย์ก็ได้เป็นเนื้อเป็นเนื้อหน้าหน้าทองพอดี
อืมแล้วถ้าเกิดคนก็อยากบูชาเนี่ยจะติดต่อได้ทางไหนครับอาจารย์ครับ
ติดต่อบ้านฟ้าเลยครับไม่ต้องโทรถ้าโทรมาไม่ไม่มีเวลา
อืมชื่อชื่ออะไรครับอาจารย์
ออ่างแล้วก็จุดต้อมดงนาคนคร
อืม
ออ่างจุด ต้อมดงนาคนคร
ครับ
ครับทักมาเลยแล้วก็พิมพ์ไว้รอ
พิมพ์ไว้รอเลย
ถ้าโทรมาไม่มีเวลารับ แล้วก็ว่าไม่รับสาย
ใช่อาจารย์รับไม่ไหวเนาะ
เพราะว่าใช่เพราะว่าบางบางเราก็รับทำพิธี
ครับ
ทำพิธีรับทำพิธีแขกคนมากกับสนทนากับเพื่อน
ครับ
โทรศัพท์เขาก็ชาร์จไว้แล้วก็ตั้งปิดเสียงไว้พร้อมตั้งเออนั่นแหละมันก็เลยบ่ค่อยมีเวลารับก็เลยอยากให้ทักมาบ้านฟ้าเอา
อื ม ครับ
นะครับทักข้อความมาแล้วเออต้องการอ่าอยากบูชาเช่าเหรียญสินะเขาก็เขาก็สิมีทีมงานน้องๆเขาสิทักครับ
ครับ
ส่วนมากครับอาจารย์ก็มาเบิ่งเองก็ทักเองตอบเอง
เอาใครอยากบูชาก็ทักหาอาจารย์ได้เนาะ
แม่
ต่อจุดต้อมนะครับ
ใช่
อ่ะทีนี้
งวดที่ห้าแล้วเลย
มาเข้าเรื่องเราเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ของของอาจารย์งวดงวดที่เท่าไหร่นะครับ
งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
ต่อกันเลย
ต่อกันเลย
ใช่ต่อกัน
ห้างวดติดเลย
ห้างวดติดเลย
โอ้ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
แต่งวดเมื่อแล้วงวดที่แล้วผมก็มาทำอยู่คือห้าแปด
อ่ะ
เข้าอยู่
เข้าอยู่
นะครับใช่งวดก่อนๆก็เข้าอยู่
ก่อนก็เข้า
เพราะว่าได้ทำอยู่นะครับ
แอดก้าก็เข้า
อืม
จุดเทียนของเอดก้าก็เข้าสองงวด
ครับ
ก็ต่อกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้างวดเลยใช่ไหมอาจารย์
ห้างวดนี่
ห้างวดอืมส่วนมากมาจากอะไรครับฝันหรือว่า
บางทีก็ฝันบางทีก็เหตุบังเอิญ
ครับ
เหตุบังเอิญบางทีเป็นกระวนกระวายอยากจะไปไหว้ตรงนั้นตรงนี้ต้องมีสิ่งที่ ดึงดูดให้อาจารย์ไปแล้วก็ไปไหว้บางทีก็ไปจุดประทัดบางทีก็ไปจุดธูป
อืม งวดที่แล้วไปไหว้ปู่เวท
ปู่เวทปู่อยากไปเออนี่แหละแปดห้าห้าแปดนี่แหละ
อยากไปใช่ไหม เต็มเต็มเลยวงกลมด้วยนะครับอื
เออได้มา
ม
ได้มาจากปู่เวทนี่แหละ
ครับ
แปดห้าห้าแปดแล้วก็มา ปิงปองอีก
เออ
ปิงปองวันหวยจะออกเนี่ย อาจารย์ไปจับปิงปองก็ได้ห้าแปด
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์
ใช่ห้าแปดแล้วก็หกสี่
อื
เออนั่นแหละ
ม ครับ
เป็นลักษณะ
โอ้สุดยอดเลยเนาะอาจารย์นะแล้วแล้วงวดนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
งวดนี้ก็ ยังยังไม่ ยังไม่ได้แบบว่าตัวเน้นๆนะ
ครับ
เพราะว่ายังไม่ ยังไม่มีเวลาไปไหนเลย
อืมมีมีความรู้สึกไหมว่าอยากจะไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยครับงวดนี้
อืม อืมก็อยากจะไปอยู่แต่ว่าส่วนมาก ส่วนมากยังยังไม่ออก สงสัยจะได้อยู่นี่แหละ
อืม
น่าจะน่าจะศาลปู่นี่แหละน่าจะปิงปองนี่แหละ
ยัง โอ้
ปิงปองเข้าดีนะ
แล้วครับ
เออ ข้ามโขงก็ดี
โอ้แต่ว่า
ปากชมนี่ได้ข้ามโขงคือ
แต่ว่ายังยังไม่ฝันใช่ไหมอาจารย์วันนี้
ยังเลย
ยัง
ยังไม่ฝัน
อืมทำยังไงจะมีแนวทางฝาก
อืม
เอฟ ซี ต่องวดครับอาจารย์
แล้วอาจารย์บอกอยากอยากจะให้ตาม
ตัวไหนครับ
ตามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้า
อืม อืม
อันนี้ต่องวดไว้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ต่อต่องวดไว้ก่อน
หนึ่งห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้านะครับ
เจ็ดเก้ากับหนึ่งห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ด
อันนี้ข้ามโค้งก็ได้เลย ข้ามข้ามโค้งไปเรียนก็
มาจังไรค่ะเลขตัวนี้
เลขตัวนี้อันน้องบิวแกฝันว่าปิ่งจับ
อืม
ปิ่งจับปิ่งดูดแกเต็มตัวได้แกออกแกฝันบัดที่นี่ถามมันบ่ออกงวดนี้ยามมันไปออกที่หลังมันมักเลขมันบอกออกที่หลัง
อืม
อื
อืม
มหนึ่งห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้า
แม่น เลยว่าเสี่ยงไว้แน่เที่ยมันออก
ต่องวดไว้ก่อนเลขอาจารย์จะแม่นชุดต่องวดเนี่ย
ใช่มันจะออกด้านหลังจะออกที่หลังอืม
สังเกตดูหลายๆรอบ ใช่ครับ มารอบก่อนก็ต่องวดอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อ่าทางทีก็เลขออกมันมา
ครับ
แต่ยามมื้อแลงอะฝันเลย
อืม
ฝันเราจะต้องงวดไว้เลย
ครับ
แล้วให้มาตามใกล้ๆให้มาตามให้มาย้ำอ่าให้มาย้ำมันก็เป็นอัศจรรย์นะตั้งแต่เอาเหรียญปูมา
อืม ครับ
เอาเหรียญนาคาพิชีวิตอ่ะเหรียญมาไว้คนบูชาคนบูชาไปก็ได้ก็ถูกจังซี้นะ
อืม
นั่นมันก็เป็นอัศจรรย์เป็นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมีศรัทธาทุกอย่างจึงเกิดได้คันบ่มีศรัทธาก็บ่เกิด
ครับหัวไหม
อ่าปาฏิหาริย์ก็บ่เกิดเป็นจั่งซั้นล่ะ
อืม อันนี้ก็ได้ต่องวดไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ก็รออาจารย์ฝันห้างวดใช่ไหมครับอาจารย์
ห้างวด
ห้างวดติดเลย
อืมคนถูกเยอะ
อืมลูกศิษย์ลูกหาถูกหลายไหมอาจารย์
ใช่ เมื่อวานก็โอนมาสนั่นเลย
โอ้
มาร่วมทำกำแพงอาจารย์ร่วมสร้างกำแพงแป๊บเดียวมา
ครับผม เออ
มามาวันนั้นมาทำคลิปมา
นี่ยังไม่นี่เลย
เออมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าแล้ว
ครับ
เพราะว่า
งวดก่อนถูกถูกจนออกรถป้ายแดง
ใช่
โอ้
คือรถเขาเจ้าไปเจิมแล้ว
แน่นอนนะ อืม
เจิมอยู่วัดไหนวัดเนี่ยเนาะ
ครับ
อาจารย์ประดับเป็นโทรมาแต่เพิ่นโอนเงินมาให้อยู่
ครับผม
อืมร่วมสร้าง
ก็ต่องวดไปก่อนนะครับเนาะ
อืม
เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเจ็ด
อันนี้ว่า ปีจับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่สิมักเนาะเออแล้วแต่มักบ่มักก็ผ่านเท่านั้น
ครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ชอบจัดขัดทาน
อาจารย์ยกให้เบิ่งเลยค่ะ
อันใด
ยกให้เบิ่งเลย
อาจารย์ยกให้นะครับ
ยกยกตัวเลขกันนะครับอาจารย์
อ๋อนี่บ่
ได้ครับแนวแคปไว้เลยนะครับแนวทางโอ้เลขสวยเนาะ อาจารย์ต้อมนะห้างวดแล้ว ห้างวดติด ครับ
มางวดทิศ
วันนี้งวดที่หกแม่นบ่ครับหนึ่งตุลาคม
ครับหนึ่งตุลาถ้าออกก็เป็นงวดที่หก
หนึ่ง
คันบ่ออกก็เสียใจ
ห้าเจ็ด
เป็นแนวทางเงินเนาะ
อืม
แนวทางนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้แบบว่ามาสายเลข
ครับ
ก็คือว่ามีคนถามอาจารย์ได้ตัวใด งวดนี้
อืม
ก็บอกตัวที่เจ้าของมักนั่นล่ะ
ค่ะ
เนี่ย
เออซื้อตัวนั้นเด้อซื้อตัวนี้ไว้แน่
กระตือ
เขามาขอเนาะอาจารย์เนาะ
จังซี่นะ แม่นเฮาก็
อืม
บอกเฮาก็บอกไปจังซี่ล่ะคันเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อนำบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อนำเพราะมันว่าเฮาเป็นผู้รู้ล่วงหน้าว่ามันจะออกตัวใดเนาะ
ครับ
แม่น
เออเฮาก็บอกไปตาม
ถ้ารู้ว่าขายหน้าซื้อแล้วนะอาจารย์
แม่น
ครับ
เออ แต่ว่าก็เป็นอัศจรรย์เด้
ครับ
อืมเป็นอัศจรรย์ตั้งแต่เอาเหรียญปู่มา
อ่าเป็นยังไงอาจารย์
เลขเข้าห้างวดต่อเลย
หึ
อืม
กี่งวดนะ
ห้างวด
ห้างวด
อืม
โอ
ตั้งแต่คนก็ถูกเยอะแล้วลูกศิษย์
้ ถูกหลายสุดเท่าไหร่อาจารย์
โอ้หลักล้านหลักล้านหลักแสน
หลักล้าน หลักล้านหลักแสน
อ่า
ถูกกับอาจารย์นี่แหละครับ
ใช่ก็ไปดูเนี่ยถ้าลูกศิษย์ไปกำลังสร้างเนี่ยมีแต่เงิน เอฟ ซี
โอ
เนี่ยเงินผู้เพิ่นถือแต่ว่าเพิ่นก็โอนมาทีละพันสองพันห้าพันสินะ
้ ครับ
อ่าตามกำลังผู้เพิ่นได้นะ
ครับผม
ครับ สถานที่ตรงนี้เด้อตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆถือเลขเจ็ดงวดต่อกัน จนได้เฮ็ดได้สร้างนี่ล่ะ
ครับ โอ
แต่ว่าก็มีแต่ลูก้ศิษย์ถือแต่ว่าอาจารย์บ่ค่อยซื้อซื้อบ่บอกบอกอย่าซื้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยจำเพิ่นไว้ นะคันคันตัวใดที่เจ้าของซื้อนี่สิบ่บอกสิเสี่ยงอักไว้
อืม
<laughs> บางเที่ยก็บางเที่ยก็ไปออกตัวเพิ่นบอกเพิ่น
อย่างนี้ เรื่องน่ะ
สินะ
ซื้อบ่บอก
อ๋ออาจารย์ขอกระดาษเลขนั่น
อาจารย์ขอหน่อยครับ
อ่า
เลข เจ็ดงวดเลยป่ะอาจารย์สมัยก่อน
โอ้สมัยก่อนเจ็ดงวดเด้อ แต่ก่อนเราทันเห็นไหมแต่ก่อนเฮาอยู่กระท่อมว่า
แม่นครับ
สือเลขสือต่อกันต่อกันว่าคนลังมาลังมาได้สร้างบ้าน
อืม
ครับ
สร้าง
ตะกี้เป็นเรื่องหญ้าเนาะ
ที่พัก เออ สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมีแต่เงินอันนี้แหละ